ลูกชายคิด ลูกชายเสียคิดถึงเขาอยากปล่อยวางแต่ทำไม่ได้ค่ะเราใช้เวลาค่ะ นะถ้าคุณฝึกได้มัน พระไตรลักษณ์อะ เจอก็ต้องเจอเพื่อจาก นะ แล้วนี่มันเหลือแต่ว่าทำใจไม่ได้คือสัญญาความจำ นะครับ กราบนมัสการพระครูประหลัดเจ้าวาดองค์ปัจจุบันโยมปฏิบัติมานานหลายปี เห็นพองยุบชัดๆลูกก็คุณก็ปฏิบัติเนี่ยแผ่เมตตาเนี่ย7 วันเนี่ย เดี๋ยวคุณโล่งครับ เพราะคุณทำใจได้คือมันเป็นปัจจุบัน ลูกเขาก็ต้อง เป็นชีวิตของเขา แล้วเขาไปเนี่ยลูกไปดีไม่ดีเนี่ยมันบอกไม่ได้ นะครับแต่เขาไปแล้วก็ แล้วแต่เขาไปตอนอายุไหนโยมไม่ได้บอก นะครับแล้วไปเพราะอะไรโยมไม่ได้บอก เลยเดาไม่ได้ครับตอบไม่ได้นะครับแต่โยมมารู้ดี ถึงจะไปไม่ดีไปอะไรไปโยมแผ่เมตตาให้เขาเดี๋ยวก็ฟื้น เดี๋ยวเขาก็โยมช่วยได้ครับ DNA เดียวกันยังไงก็ช่วยได้ ตั้งจิตให้ดีๆแล้วก็ส่ง บุญที่สะอาดสะอาดไปอย่าส่งบุญที่ปนเปื้อนอย่าส่งบุญด้วยความวิตกกังวลท้อแท้หดหู่ บุญมันไม่มีคุณภาพคุณภาพมันน้อย นะแก้ซะนะคุณแม่7 วันเนี่ย ช่วยได้เลยครับเปลี่ยนความคิดทัศนคตินิดเดียว นะครับ โยมปฏิบัติมานานหลายปีพอพองยุบชัดแค่2 ครั้งเอง หลายปีเนี่ยนะ2 ครั้ง มานี่เลยครับตอนนี้วันนี้ที่นี่เลยแล้วคุณจะพองยุบชัด มากกว่าไม่ชัดครับ ขั้นตอน0 1 2เนี่ย back to the basic ให้ได้เดี๋ยวชัดแน่นอนครับ